กดมือขวา coordinate X bar Y bar Z bar scanner อ้าวสวัสดีครับ สำหรับผู้ปกครองนะครับ ลูกสอบตก ตรงนี้เราก็ ทางผมนะฮะอธิบายกับวานก็จะอธิบาย หลักการทำงานของสมอง ที่จะต้องสัมพันธ์กับ ความรู้ความเข้าใจความสนุก ถ้า ลูกๆของท่านไม่สนุก เขาก็อาจจะไม่อยากเรียนไม่อยาก โอ้คณิตศาสตร์ยากมาก ก็ เราก็จะอธิบายโดยกว้าง แล้วท่านชอบใจหรือว่าท่าน มีจิตใจที่จะอุปการะอุปถัมภ์ก็เชิญนะครับ สำหรับ ตรงนี้ อธิบายกวาลนักสร้างพิวัตกรรม จะอธิบายโดยกว้าง คณิตฟิสิกส์วิทยาศาสตร์ แต่ไสยศาสตร์ เราไม่อธิบายแต่เราจะมุมมองมุมมองให้เห็น ไปเท่านั้นเอง ก็ สำหรับลูกท่านสอบตก คณิตศาสตร์มันเป็นมันเป็นศาสตร์ที่ไม่ อาจจะเป็นศาสตร์ที่มัน นานนมมาแล้ว เป็นสัญลักษณ์เลขสองเป็นสัญลักษณ์เลขสี่ โอ้อธิบายยาก แต่ท่าน ลองให้เขานับตังค์ หนึ่งบาทสองบาทสามบาทสี่บาทห้าบาท แล้วในหนึ่งบาทเนี่ยมีเท่าไหร่ มี ยี่สิบห้าตังค์ มีห้าสิบตังค์มี ในส่วนย่อยของ หนึ่งบาท ตรงนั้นเขาก็อาจจะจะ เข้าใจเริ่มเข้าใจเกิดขึ้น แต่ว่าการบวกการลบ ก็อาจจะเกิดจาก สิ่งที่เขาเข้าใจยาก ตรงนี้อธิบายกวาลก็จะอธิบาย ให้ ท่านผู้ปกครองได้เข้าใจตรงนี้ เพราะว่าอธิบายผมอธิบายอย่างเดียวผมจะไม่ปิดกั้นการ มีเหตุและผลข้อสังเกต ข้อโต้แย้งจากท่านทั้งหมด ครับ ตรงนี้คำเรียกครับ คำเรียกก็คือ เรียกชื่อ ไอ้ที่เรียกชื่อ นายคนนั้นนายคนนี้ เรียกมันว่ายังไงดีล่ะ เรียกว่าบวก บวกก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือเครื่องหมาย เครื่องหมายบวก พฤติกรรมของบวกคืออะไรครับ ก็คือรถบวกกันชนกัน รถบวกกันครับ เจ็บทั้งคู่ครับ รวมทั้งกรณีกันจะได้แรงปะทะเข้าหนึ่งบวกหนึ่ง นักมวยครับ นักมวยก็จะเป็น นักมวย ก็คือต่อยหมัดเข้ากัน ฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินต่อยเข้ากัน ต่อยเข้าที่หน้าทั้งคู่เจ็บทั้งคู่ครับ อันนี้อนาคตเป็นเครื่องมืออันนี้เรา จะเป็น ลักษณะที่อธิบายเข้าไป การเรียนคณิตศาสตร์คุณอย่าไปเรียกคณิตศาสตร์ครับ ผมเรียกคณิตสด ทศกัณฐ์ทศกัณฐ์นี่คือการมองคณิตสดนี่คือ คือมันสดสดอ่ะผมอธิบายกันสดสด ทศเอ่อทศกัณฐ์พันสัมผัส ก็คือผมจะอธิบายในการสัมผัสใน ในคณิตสดของผม นะครับ เอ่อเครื่องหมายลบ คำเรียกก็คือ ลบ ลบนี่ใครครับ แบบนี้ครับก็คือลบ ลบให้ขาวสะอาด โจรขโมยเงิน เงินหายไปติดลบ จากเงินที่หาได้ ผมหาเงินมาได้หมื่นหนึ่งโอ้โหเงินเดือนออกพอดีเลยผมเดินเท่ เดินเท่มากเลยครับ ไปถึงรถเมล์ บี ที เอส โจรเข้ามาฉกกระเป๋า เงินหายไป ผมติดลบครับค่าห้องค่าเช่าบ้านผมไม่ได้จ่าย อันนี้พฤติกรรมเอการกระทำนะฮะ เมื่อกี้นี้อธิบายเป็นพฤติกรรมอันนี้การกระทำครับ การกระทำก็คือ นักมวยเตะก้านคอครับ เตะก้านคอไปเปี้ยง ผู้ชกเก่งกว่าครับ หลบได้ครับ เสียกำลังฟรี ติดลบไหมครับ ติดลบฮะเสียแคลอรี่ นะฮะ ตรงนี้ อธิบายต่อครับ เป็นเครื่องหมาย เครื่องหมายคูณนะฮะคำเรียกของเครื่องหมายคูณคือ คูณ คูณ คูณก็สัญลักษณ์เป็นแบบนี้นะครับ เป็นตัว x ครับถ้าเป็นพฤติกรรมนี่เป็นไม้ค้ำยันครับ ค้ำไปข้างบนครับ เป็นลักษณะไม้ค้ำยันกากบาท มีแรงค้ำยันเป็นสองเท่า ลมพัดมาด้านนี้ เขาก็ยังทำได้ มีแรงค้ำยันครับ หรือพนักงานได้ค่าแรงสามร้อยบาท ผมได้ค่าแรงสามร้อยบาทนะครับ เป็นจำนวนสามสิบวันนะฮะ ก็คูณให้ผมแล้วกันผมได้ค่าแรงเท่าไหร่ กี่หมื่นก็ไม่รู้ อ่า การกระทำนะครับ ก็จะเป็นนักมวยออกหมัดคู่ อ่า ออกหมัดคู่ออกเข่าคู่นะครับโอ้โหตรงนี้การกระทำนี่รุนแรงมากออกแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเท่ากับ หมัดสอง เข่าสอง ก็จะเป็นสองคูณสองเท่ากับสี่ครับ ตรงจุดที่เขาทำ เขาน็อกหรือเปล่ามาเราไม่รู้ อ้าวเครื่องหมายคูเอ้ยเครื่องหมายคูณผ่านไปแล้วนะครับ ต่อไปเครื่องหมายนี้ครับ คำเรียกของเขาคือ เครื่องหมายหาร หารทำไงอ่ะ จะหารเหรอ เอ๊ะแบ่งให้เท่าๆกันดีไหม เอ๊ะเครื่องหมายก็เป็นแบบนี้นะครับ เออเขาหารออกจาก สองส่วนนี้นะครับ พฤติกรรม พฤติกรรมก็คือ ผู้บริหารแบ่งเงินโบนัส มีเงินโบนัสอยู่สามล้าน แบ่งให้พนักงาน สามร้อยคนเท่าๆกัน เป็นผู้บริหารครับ ท่านพนักงานทุกท่าน ปีนี้โบนัสผมจะแบ่งเท่าๆกัน เพราะว่า เราขายของดีมาก เป็นผู้บริหารแบ่งโบนัส ก็แบ่งกันไปครับ ต่อไปครับ การกระทำครับ ผู้บริหารนะฮะ ถ้าเป็นทหารล่ะ ทหารหารได้ไหมโอ้โหถือปืน ทหารถือปืนถือปูนไปโบกตึก ทหารนะครับ ยิงปืนไปเยอะแล้วครับ เหลือกระสุนในรังเพลิงนะครับ ก็คือกระสุนมีอยู่แปดนัด ครับ แต่นับคนที่จะเข้ามาทำร้ายเขา ได้สี่คน แปดนัดสี่คน ทำยังไงดีล่ะครับ คนหนึ่งนัดเดียว ไม่ตายครับอาจจะยิงสวน